สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรครับ วันนี้จะพาไปดูนี่ครับไร่แตงกวาครับ คือเจ้าของเขาเก็บไปแล้วล่ะครับ เก็บส่งตลาดไปแล้ววันนี้นะครับรอบรอบหมดแล้วนะครับก็พอดีไม่เจอเจ้าของนะครับ ก็เขาก็ใช้น้ำจากลำห้วยนะครับลำห้วยผีปันน้ำนู่นนะครับ ขึ้นมาปลูกนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับมีแต่ผลิตผลของทางด้านการเกษตรนะครับ เจ้านี้ท่านก็จะจะถนัดในการปลูกแตงกวานะครับ ก็ตัดขายส่งตลาดได้ อึ่งอ่างอึ่งอ่าง กบ เขียดก็ร้องระงมแล้วครับ ฝนเพิ่งตกนะครับฝนเพิ่งตก เนี่ยครับพอดีก็ไม่ได้เจอเจ้าของนะครับเขาใช้เขาสูบน้ำขึ้นมานะครับก็เป็นระบบน้ำหยดแหละครับเนี่ย นะครับ แล้วก็ให้น้ำได้ง่าย นะครับ แต่อายุการเก็บเกี่ยวเขาจะไม่นานนะครับ ไม่กี่เดือนก็ก็ ก็จะสิ้นของเขาหมดแล้วนะครับนี่นะครับ สวยครับร่องของแตงกวา คนแถวนี้เขาจะชอบสะสมที่ดินกันครับ สะสมที่ดินกัน นะครับถ้าไม่สะสมไว้ก็ลูกหลานก็จะลำบากนะครับ ยกเว้นว่าเขาไม่ชอบจริงๆก็บังคับกันไม่ได้นะครับแต่ว่าราคาของที่ดินนี่ไม่ไม่ธรรมดาครับที่แถวนี้ นะครับ แต่เป็นราคาที่คนกรุงเทพมองว่า ซื้อได้นะครับ สองแสนอัพ แต่ขยับขึ้นมีล้านแน่นอนอีกไม่นาน นะครับ เห็นเงินล้านแน่นอนครับ ซื้อไว้เนี่ย ไม่ผิดหวังซื้อที่นี่ไม่ผิดหวังเลยครับ ซื้อที่ไม่ผิดหวัง นะครับแถวอุดรเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ จากมันได้อย่างเต็มที่นะครับไม่มีขาดทุน ซื้อไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ ลูกหลานอาจจะไม่ชอบทำแต่ว่าพอถึงเวลาก็มาขาย ก็ก็เป็นเงินที่เยอะพอสมควรนะครับ ดีกว่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไปวันๆนะครับไม่ได้คิดถึงอนาคต แต่บางท่านท่านยอม ซื้อที่เก็บนะครับไม่ขาดทุนครับผมบอกเลยว่าซื้อที่ไม่ไม่ไม่มีทางขาดทุนครับ ยืนยัน ถ้าจะไม่ทำก็มาขาย ขายก็ กำไรทั้งนั้นแหละครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นไร่แตงกวานะครับเก็บส่งตลาดนะรอบนี้นะครับ พอดีเจ้าของไร่ไม่อยู่ <laughs> ไม่ได้สัมภาษณ์ เป็นจังหวะที่เรามาฉีดยาคลุม นะครับในนาข้าวของเรานะครับ น้องชายกำลังทำอยู่นะครับ แปลงนี้เขาไม่ขายครับ <laughs> อยากได้ครับแต่เขาไม่ขายครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ชอบก็ กด นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คณะทีมงานผู้จัดทำนะครับ ก็ไม่ได้ช่องไม่ได้ เป็นช่องเล็กๆนะครับช่องเล็กๆที่ฝึกหัดทำหัดพูดหัดเขียนขีดขีดเขียนเขียนนะครับ ความรู้ในเชิงวิชาการก็จะค่อยๆก็จะพยายามเสาะเสาะหามาเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเราก็ไม่ใช่เกษตรกรโดยแท้นะครับเพราะว่าผมผมมีงานประจำอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เป็น นะครับ ก็คนทำก็คือน้องชายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ